นายกยืนยันนะครับไม่มีแนวคิดผลักดันแรงงานต่างด้าวออกประเทศหลังมีกระแสข่าวว่าทางกัมพูชาเองเตือนให้แรงงานที่อยู่ในไทยเนี่ยกลับประเทศก่อนสถานการณ์ชายแดนจะยืดเยื้อและถูกขับไล่ครับอันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกแปด นะครับระบุว่าไทยเราเองเปิดรับความหลากหลายต้อนรับแรงงานต่างชาติและก็ให้ความดูแลสวัสดิการแรงงานที่เดินทางเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามสิทธินะครับและก็ยึดหลักสิทธิมนุษยชนตลอดมาครับโดยรัฐบาลไทยเองไม่เคยมีแนวคิดในการผลักดันแรงงานต่างด้าวประเทศใดก็ตามครับออกนอกราชอาณาจักรแต่หากประเทศไหนออกมาตรการในการเรียกแรงงานกลับบ้านและมีงานรองรับให้เขาเนี่ยก็ถือเป็นสิทธิเสรีภาพที่แรงงานแต่ละประเทศเนี่ยจะตัดสินใจนะครับและก็อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของรัฐบาลประเทศนั้นๆครับทางนี้ทางนั้นท่านนายกยืนยันว่าจะไม่เอาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเป็นประเด็นทางการเมืองและก็เรียกร้องว่ามาตรการระหว่างประเทศใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเหนือผลประโยชน์ทางการเมืองในประเทศของตนโดยไม่ส่งผลดีต่อสถานการณ์นะครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขอบอกครับ